ສະບາຍດີສູ່ຄົນເນາະ ມື້ນີ້เฮาก็มาอยู่ที่วัดศรีสะเกษ นครหลวงเวียงจันทน์และสิพามาเบิ่งพระพุทธรูปเก่าแก่เนาะที่หลงเหลือจากสงครามเนาะ ก็ถือว่าหลายเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้แม่นอยู่กรมเรียนเนาะ แล้วสิไปเบิ่งส่วนใหญ่สิเป็นปางมารวิสัยเนาะ งามแรง อันนี้ก็คือโรงหดหมู่ฮานเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดพิธีในการหดครูบาอาจารย์เนาะ อันนี้แม่นโรงหดหัวพญานาคเนาะ เป็นของเก่าแก่เลยเนาะ เบิ่งประวัติเพิ่น หางดินที่ยาวเฮ็ดด้วยไม้ท่อนเดียวเนาะ แกะสลักรูปนาค ใช้พิธีบวชหดเนาะ งามแรง ศิลปะลาวล้านช้างเนาะ สวยสดงดงาม อันนี้ก็คือตัวสิมตัววัดศรีสะเกษเนาะ สิประมาณนี้ บรรยากาศฝนโปรยๆเนาะ พระรูปทรงพระบางเนาะ พระปางห้ามญาตินี่แม่นถูกงามแรงทางด้านหน้าของวัดเนาะ สิประมาณนี้ ຊິມີສິລາຈາລຶກເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຕົວເຜິ້ງເນາະ ຊິມີສອງ ສີ່ ຫົກ ມີແປດເນາະ ແປດລາສີ ແປດຕົວເຜິ້ງຂອງຄົນເຮົາ ຊິມີຊ້າງ ງົວເນາະ ຕໍ່ມາກໍຊິແມ່ນຄຸດ ແລ້ວ อิหยังวะ แมวเนาะ ລາຊະສີ ເສືອ ພະຍານາກ ໜູເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິມີປະມານນີ້ ບາຍບາຍ.